รายการ Beauty Be Belle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ ริมฝีปากเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะ การมีริมฝีปากที่เรียบเนียนสวย จึงถือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการเพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆอย่างเรา เพราะถ้าขืนปล่อยให้ปากแห้ง ปากลอกเป็นขุย ก็คงทำให้สาวๆหมดความมั่นใจไปไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้บีเบล ค่ะ สนับสนุนโดย mistine Magic Secret and Tint by อ้ำ วันนี้มามีเทคนิคดีๆในการทาลิปสติกให้สวยสดใสมาฝากกันค่ะ เพราะว่าถ้าสาวๆอยู่ในอาการที่เร่งรีบ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ย แล้วต้องแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ ไม่อยากจะแพ้ใคร เบลว่าลิปสติกเป็นสีหนึ่งที่ทำให้สาวๆดูโดดเด่นขึ้นมาได้ค่ะ แต่ว่าจะทายังไงให้สวยให้ดูเซ็กซี่ให้มีเสน่ห์แบบซุปตา วันนี้เบลจัดมาให้แบบเต็มๆ ไปดูกันเลยค่ะ มองหาลิปสติกสวยๆ ก็เหมือนกับการเรียกน้ำย่อยจากน้ำผลไม้สดที่ทำให้รู้สึกชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ ห้า วิธีสำหรับการทำให้ริมฝีปากของคุณ Perfect Finish มีดังนี้ หนึ่ง ปากก็เหมือนกับผิวของคุณค่ะ มันต้องการเอาเซลล์ที่ตายแล้วให้ออกไป โดยใช้แปรงสีฟันมาขัดอย่างเบามือที่บริเวณริมฝีปาก เพื่อเอาเซลล์ที่ตายแล้วให้หลุดออกไปค่ะ สอง ทำให้ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้น โดยใช้ลิปบาล์ม หรือจะใช้วัสลีนก็ได้ ทาทิ้งไว้แล้วค่อยเช็ดออกด้วยสำลีค่ะ สาม ใช้ลิปไลเนอร์สีเดียวกับริมฝีปากของเราค่ะสาวๆ จะให้ดีก็ควรจะเป็นสีเดียวกับลิปสติกที่จะใช้ด้วย เพื่อให้ปากได้รูปมากขึ้น สี่ ใช้ขนแปรงนุ่มๆ ทาจากริมฝีปากทั้งสองข้าง เริ่มจากด้านในสุด แล้วเลื่อนสูงขึ้นไปทีละนิดละนิดจนถึงขอบริมฝีปากค่ะ ห้า ทำให้เป็นประกายเงางาม โดยใช้ลิปกลอสช่วยในการทำให้ทุกส่วนดูกลมกลืนกัน ให้ทาตรงบริเวณตรงกลาง แล้วเม้มริมฝีปากให้ทั่วค่ะ นี่คือ ห้า วิธีในการบำรุงริมฝีปากของเรา ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ มีตั้ง ห้า ขั้นตอนแน่เยอะไปไหม อยากได้แบบ shortcut เลยแบบนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอใช้ตัวช่วยเลยดีกว่า แค่ สอง ก็ทำให้ริมฝีปากของเราสวยได้ ด้วย mistine Magic Secret and Tint by อ้ำสามารถเปลี่ยนคุณให้ดูเซ็กซี่ได้ง่ายๆ แบบซุปตาอ้ำเพียงแค่แต้ม lip tint สีหวานที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก จาก Red Fruit Complex ที่ริมฝีปากด้านใน จากนั้นหมุนอีกด้านเพื่อทาลิปมันเปลี่ยนสีเนื้อลิปสีชมพูประกายมุก พร้อมการบำรุงด้วย Triple Gemstone Complex ให้ทั่วริมฝีปาก แท่งเดียวก็เอาอยู่ค่ะ พร้อมเปลี่ยนคุณให้ดูสวย เซ็กซี่ และสุขภาพดีได้ตลอดวัน ช่วงหน้าเรามีวิธีการ DIY Lip Scrub มาฝากกันทำได้ไม่ยากค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ mistine Magic Secret and Tint by อ้ำค่ะ สนับสนุนโดย mistine Magic Secret and Tint by อ้ำ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้ บี เบล ค่ะ สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ทำวิธีที่เบลบอกไปในช่วงแรกแล้วปากยังไม่ดีขึ้น อย่าเพิ่งโมโหค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเบลมีวิธีการ DIY สครับปากอีกหนึ่งวิธีมาฝากกันค่ะ เพราะวิธีนี้นะคะ นอกจากจะเป็นวิธีที่ทำมาจากธรรมชาติแล้วนะคะ ยังช่วยลดอาการแห้ง ริ้วรอยเล็กๆ และยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของสาวๆด้วยค่ะ จะต้องเตรียมอะไรบ้างทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ผสมผงอบเชยกับน้ำตาลทรายเข้าด้วยกัน สอง ตักเนื้อว่านหางจระเข้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในถ้วย แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ สาม เติมน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากัน สี่ ตักปิโตรเลียมเจลเล็กน้อย ใส่ลงในถ้วย แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ถ้าอยากให้ส่วนผสมข้นและมีเนื้อสครับมากขึ้น แนะนำให้เติมน้ำตาลเพิ่มค่ะ ตักส่วนผสมใส่ภาชนะที่มีฝาปิด แล้วนำไปแช่ตู้เย็น เมื่อจะนำมาใช้ให้แตะเนื้อสครับเล็กน้อย แล้วขัดวนเป็นวงกลมอย่างเบามือให้ทั่วริมฝีปาก เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่แตกลอกออกไปค่ะ รู้เคล็ดลับในการบำรุงแล้วก็ดูแลริมฝีปากไปแล้ว อย่าลืมเอากลับไปทำเป็นประจำนะคะ รับรองว่าวิธีนี้จะทำให้ปากของสาวๆนี่เรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติทำวิธีนี้ไปแล้วสาวๆก็ไม่ต้องกลัวว่าทาลิปสติกสีไหนแล้วจะไม่สวยค่ะ ช่วง Talk About ถามมาตอบไป ช่วง Talk About ในวันนี้ค่ะสาวๆถามกันเข้ามาว่ามีริมฝีปากคล้ำทำยังไงดีควรเลือกใช้ลิปสติกสีไหนดีคะเรื่องนี้แก้ไขได้ไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่สาวๆลองเลือกใช้ลิปสติกที่มีโทนแดงผสมอยู่หรือจะทาสีแดงสดเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะทาสีอื่นบ้างไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีเขียวเนี่ยเบลแนะนำให้ใช้วิธีทารองพื้นบนริมฝีปากเพื่อปรับสีผิวริมฝีปากของเราก่อนค่ะแล้วค่อยทาลิปสติกสีที่เราชอบตามลงไปเพียงแค่นี้ค่ะก็จะทำให้ผิวหน้าดูใสแล้วก็ดูสว่างยิ่งขึ้นสาวๆคนไหนที่มีริมฝีปากคล้ำเนี่ยก็หมดกังวลแล้วใช่ไหมล่ะคะ ได้ทั้งเทคนิคในการทาลิปสติกให้สวยสดใสและดูโดดเด่นไปแล้วและอีกหนึ่งวิธีการ DIY Lip Scrub ด้วยสาวๆอย่าลืมเอากลับไปทำกันดูนะคะรับรองว่ามีปากสวยโดดเด้งแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ mistine Magic Secret and Tint by อัมแล้วก็ Studio Beauty be belle ที่มีสุข Resident ใครมีเทคนิคเกี่ยวกับความสวยความงามปัญหาที่อยากจะพูดคุย เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้ บี เบล หรือว่าทาง Twitter ก็ได้ค่ะ Beauty be belle ตรงตัวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่เดิมช่องแปดขอให้สวยๆกันทุกคนนะคะเพียง Beauty be belle วันนี้ค่ะเรามาจัดการพวกของจุกจิกกันหน่อยดีกว่าค่ะที่รกโต๊ะนะคะ
Met you on a Sunday, loved you on a Monday, left you in the flight, touchdown.
เอางี้ค่ะเรามาประดิษฐ์กล่อง DIY แบบง่ายๆเก๋ๆดีกว่าแต่การประดิษฐ์กล่องเนี่ยนะคะจะไม่แบบธรรมดาทั่วไปค่ะเพราะเราจะทำเป็นกล่องที่เป็นแบบคลาสสิกกันค่ะ
Than you are right now.